วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Eastin Grand Phayathai นะคะ โรงแรมที่มี inspiration มาจากพระราชวังพญาไทค่ะ จะสวยแค่ไหนนะคะ มีบริเวณอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ ส่วนที่เราชอบของที่นี่นะคะ ก็คือเขามีการตกแต่งแบบโทนสีขาวสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ ทำให้ถ้าเกิดว่าใครมาจัดงานที่นี่นะไม่ต้องตกแต่งเยอะเลยค่ะ ตรงผนังนะคะจะเห็นว่ามีการตกแต่งแบบมีส่วนโค้งด้วยนะคะทำให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ที่นี่ chandelier สวยมากเลย วันนี้นะคะพอดีเขามีการจัดงานที่ห้องพญาไทแกรนด์บอลรูมพอดีเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องพญาไทแกรนด์บอลรูมนะคะ จะต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตกแต่งเยอะนะคะ บริเวณนี้เราจะวาง backdrop แค่หนึ่งจุดเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นพอเดินเข้ามาค่ะ เราจะพบกับบริเวณที่เป็นโถงต้อนรับนะคะ สามารถทำแกลเลอรี่เล็ก ๆ แล้วก็เป็นส่วนต้อนรับให้แขกผู้ใหญ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องนะคะ ว่าจัดแกลเลอรี่ยังไงค่ะ เมื่อเข้ามาในห้อง ballroom แล้วนะคะ ก็จะพบกับ foyer ด้านในค่ะ ส่วนนี้นะคะสามารถจัดเป็นโซนลงทะเบียนนะคะ แล้วก็แกลเลอรี่ได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆจะเห็นว่านะคะแกลเลอรี่เนี่ยไม่ต้องจัดเยอะเลยนะคะ ก็สามารถสวยอยู่แล้ว เพราะว่าตัวห้องเนี่ยเขารองรับกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องนะคะ ว่าเขามีฟังก์ชันพิเศษอะไรกันบ้างค่ะ ห้องพญาไทแกรนด์บอลรูมนี้นะคะ สามารถรองรับแขกได้ตั้งแต่ สี่ร้อย คนขึ้นไปเลยค่ะ แต่จริงๆ แล้วสำหรับโต๊ะจีนนะเขารองรับแขกสูงสุดได้ หกร้อย คนค่ะ ค็อกเทลได้ประมาณ แปดร้อย คนนะคะ ข้อดีของห้องนี้ค่ะจะเห็นว่าด้านหลังนะคะ เรามีจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ค่ะ กว้างถึง เก้า เมตร แล้วก็สูงถึง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าด้านข้างๆ ค่ะเขายังมีจอโปรเจคเตอร์อีกด้วยนะคะ อีกให้อีก สี่ จอไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าการใช้งานของจอ สอง อันเนี้ยเราสามารถแยกกันได้นะ สมมุติว่าบนเวทีค่ะเราทำ motion graphic สวยๆนะคะ แบบไม่ต้องทำ backdrop แล้วก็เปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆค่ะ ด้านข้างเราสามารถทำ live stream นะคะ ให้แขกด้านในเห็นว่าเกิดบรรยากาศอะไรขึ้นตรงหน้า backdrop ได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังกังวลใจนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจัดงานเลี้ยงค็อกเทลแล้วจะมีโต๊ะให้ผู้ใหญ่นั่งพอไหมนะคะ จะบอกว่าห้องนี้ค่ะสามารถจัดโต๊ะ วี ไอ พี นะคะ รองรับแขกผู้ใหญ่ได้สูงสุดถึง สิบหก โต๊ะเลยค่ะแล้วด้านหลังนะคะเขาก็สามารถมีโต๊ะเล็กๆนะคะ ให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานได้อีกด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่ค่ะเขาเป็นแบบสวยแบบไม่ต้องตกแต่งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องนึงค่ะ ที่มีคอนเซปต์เดียวกันนะคะ แต่ว่าไซส์เล็กกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในห้องสยามฮอลล์นะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะที่รับ inspiration มาจากพระราชวังพญาไทนะคะ แล้วก็ที่เราบอกว่าเขาสวยเองโดยไม่ต้องตกแต่งมากเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับการจัดงานหมั้นนะคะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนนะคะ แล้วก็สามารถจัด reception ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเลยค่ะ และโซนไฮไลท์สุดท้ายที่เราอยากพามาดูนะคะ ก็คือ Garden Deck at Seven ค่ะ จะต้องบอกว่าโซนนี้นะคะสามารถจัดได้นะคะทางพิธี Vow Ceremony ค่ะ แล้วก็จัดพิธีหมั้น Outdoor ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจัดพิธีหมั้น Indoor นะคะ ก็มีโซนด้านในค่ะ ที่สามารถจัดพิธีหมั้นแบบเล็กๆ ประมาณ ห้าสิบ คนได้ค่ะ ใครจัดงานที่นี่นะคะเขาให้เป็น Exclusive Floor เลยค่ะ เพราะว่าได้ไปเลยทั้งฟลอร์นะคะ มีหลายโซนค่ะ แล้วเขาก็มีห้องแต่งตัวให้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาไม่ได้มีเฉพาะสถานที่สวยๆ เท่านั้นนะคะ ที่นี่เขายังมีอาหารอร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าเรามาชิมหลายที่แล้วนะคะ ที่ The Market at Five ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากชิมอาหารล่วงหน้าเนี่ยก็แอบสามารถมาชิมบุฟเฟ่กันได้ที่นี่เลยนะคะ เพราะว่า Head Chef เนี่ยของเขาเป็นทีมเดียวกันค่ะ บริเวณนี้นะคะสำหรับงาน reception รองรับแขกค็อกเทลได้ประมาณ สองร้อย ท่านค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจัด long table สวยๆนะคะ ก็รองรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี minimum spending ถึงนะคะ ที่นี่เขามีแถมห้อง Penthouse Suite ให้ด้วยค่ะ Penthouse Suite ของที่นี่นะคะ มีหลายโซนมากเลยค่ะ ทั้งในส่วนห้องนอนนะคะ ห้องนั่งเล่น และที่สำคัญนะคะ มีโซนฟังก์ชันค่ะ ที่ให้เพื่อนๆ สามารถขึ้นไป hang out ได้ด้วย จริงๆ เราอ่ะมีคลิปเต็มของอันนี้ด้วยนะ คือมันสวยมาก แล้วก็แบบเราอยากอัดคลิปเต็มไว้ให้ดูเลย คือมันยาวมากๆ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ที่ลิงก์ที่เราจะ add เพิ่มไว้ให้ค่ะ ใครที่จัดงานแต่งงานที่นี่นะคะ สามารถมาถ่ายพรีเวดดิ้งได้ด้วยค่ะ อย่างมุม Garden Deck at Seven นี้นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ นอกจากนั้นที่นี่นะคะเขายังมีมุมสวยๆ อีกหลายมุมเลยค่ะ ให้มาถ่ายรูปกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจัดงานที่ Eastin Grand Phayathai นะคะ ที่นี่เขามี minimum spending เริ่มแค่ สามแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถทักไลน์ของโรงแรมนะคะ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย หรือว่าสามารถทักไลน์ at SABUYWEDDING นะคะ มาถามเบื้องต้นได้เลยค่ะ